ไปแล้ว
ไปรักอีกไหม
กำลังจะเดินทางไป
ขอกลับไปแก้ไข
สู่ ดินแดนของลูกค้า
เป็นเทปหน้าสุดท้ายเรื่องราว
ใส่กล่องใส่ FTF ไปตัดก่อนเลย
เก่าๆมันอาจ
สิ่งที่อยู่ตรงหน้ากล้องตอนนี้ก็คือ GIGABYTE AORUS H370 และอะไรต่อ ลืมแป๊บหนึ่ง ฝาหลังเป็นแบบปริ้น 3D สั่งทำนะ สวยเลย Gaming 3 ต้องอ่านใหม่ อ่านว่า GIGABYTE H370 AORUS Gaming 3 อ่านงี้ถึงจะถูก เพราะเขาเขียนมาแบบนี้เนี่ย สวยจัดบอกเลยว่างาม นี่ฝุ่นเช็ดได้นะ ดูสิครับ โอ้ เป็น LGA 1151 V2 นะ ใช้กับ Intel Gen 8 Gen 9 ตรงนี้มีไฟด้วย งานค่อนข้างอลังการ MOSFET เรียงตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัว แข็งแรงมาก ใส่การ์ดจอได้ 2 สล็อต นี่ แต่อันนี้วิ่งที่ X4 นะ เขาเขียนเลย อันเนี้ยไอตัวบนวิ่งที่ X16 แต่ข้างล่างจะวิ่งที่ X4 จะวิ่งช้ากว่าข้างบน มีรูป นี่นกอะไร ปิโกปิโก้ amp up M.2 มี Armor ใส่ M.2 ได้ 1 2 แล้วก็ M.2 อันเล็กๆ 3 แรมใส่ได้ 4 สล็อต DDR4 สวย ใบนี้เคยถูกจัดมาจาก JB ก็เลยมี void ก็เลยเอารหัส void นี้มาเป็น serial number นะครับ ก็คือ 3 0 0 8 5 2 5 2 9 0 นี่ ใบนี้ serial number นี้เลยนะครับ เริ่มจากการเทียบฝาหลังให้ดูก่อน ฝาหลังปริ้น 3D อ่ะผมชอบมากเลยเพราะมันสวยดำด้าน เลือกความหนาได้ อันนี้ถือว่าหนา กลางๆไม่ได้หนามาก แต่ด้านนี้สวย ด้านนี้ก็ยังเป็นเรียบๆเดี๋ยวมาวัดกันว่ามันพอดีขนาดไหน โอ้โหโคตรพอดีอ่ะ ยังสวยเลยดูดิ งามแท้เนาะ เนี่ยมันเป็นผิวด้านเห็นไหมผิวดำด้าน ชอบมากเลยนะ สีขาวก็เห็นเขาทำกันก็มี ใส่ได้พอดีเป๊ะๆเลย ยุคสมัยนี้นะเมนบอร์ดไหนไม่มีฝาหลังก็ไปสั่งปริ้นเอา อันนึงก็ไม่กี่บาทนะ แล้วแต่ว่าอยากได้คุณภาพหนาหน่อยก็อาจจะแพงนิดนึง เราไปดูขาครับ ขารับ CPU ที่แสนสวยงาม มีผล test อยู่บนช่องกิ้งคอป ขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ นี่ ส่องเข้าไป เห็นไหมครับ ความเรียงตัว ขาเนี่ยเหมือนทหารนะ ทหารขององค์จักรพรรดิที่ยืนเรียงกัน เรียงราย ก่อนจะออกไปรบหรือว่าเฝ้าพระราชวัง สวยงามมาก เราต้องแพ็คให้ดีนะ เพราะว่าของสวยๆแบบนี้ต้องถูกแพ็ค อย่างสวยงามและแข็งแกร่ง อาจจะไม่ต้องสวยงามมากก็ได้ แต่แข็งแกร่งต้องมาก่อน เพราะบางทีก็แพ็คไม่สวย เริ่มจะเอาใส่กล่องนะครับ ก็คือวางไว้ก่อน อย่างนี้ ดูที่ในกล่องมีอะไร กล่องมีสัญลักษณ์ของ SBOA ด้วย ทำไมมี ถูกซื้อมาจาก JB แต่มี ไอ้นี่ SBOA อ๋อเขาร่วมกันเนาะ ก็คือ SBOA ด้วย แล้วก็มีนี่ อ๋อ JB ด้วย แล้วก็มีนี่บอกชื่อรุ่นด้วย ทุกอย่างเลย มีบาร์โค้ด เห็นไหมครบเลย นี่ serial number ที่น่าจะติดอยู่ตรงแถว 24 พิน หรือว่าแถว PCB ของเขาอะนะ แถวเนี้ย แต่ว่ามีใครโซนแกะไปแน่นอนเนี่ย มันมีรอยแกะเนี่ย เห็นไหม รอยแกะนี่ น่าจะอยู่ตรงนี้ ไม่ก็อยู่ตรงนี้ น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ไอ้ตรงนี้ไม่น่าใช่ อันนี้ไม่มี เหมือนไม่มีรอยแกะ น่าจะเนี่ย มัน serial number เก่ามันอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันไปไหน ใครซนวะเนี่ย ดูข้างในกัน กล่องก็ยังดูดีสวย 1151 ผมมีอีก ก็ไม่เยอะมากนะ แต่ว่าแต่ละใบนี่โคตรโหดอ่ะ บอกเลย ไอ้ใบใหญ่ๆอ่ะ มี Workstation ด้วยนะ ในกล่องมีอะไร มีหนังสือกับแผ่นดิสที่ไม่ได้ใช้กับหนังสือที่ไม่ได้อ่าน เพราะส่วนมากก็ไปอ่านบนเว็บไซต์ ก็ใส่ไปข้างใต้เหมือนเดิมเนาะ กล่องทำดีนะ มีกล่องในกล่องอีกทีนึง อันนี้ก็จะเป็นซับแรงกระแทก ก่อนจะวางเนี่ย คิดก่อน วางด้านไหนวะ รู้แล้ว ต้องวางหัวไปด้านนี้ ก็จะทำการใส่บับเบิ้ลก่อน กล่องเลื่อนขึ้นไปก่อน ใส่บับเบิ้ล มันใส่บับเบิ้ลแล้วมันจะใส่เข้าไปได้ป่าวะ เฮ้ยมันพอดีเกินไปอ่ะ โอ้มันพอดีแบบไม่มีมุมให้ใส่ bubble เลยไม่มีแม้แต่ขอบ1 มิลยังไม่มีเลยดูดิ มันพอดีแบบถูกตัดมาโคตรพอดีอ่ะ งั้น มีกล่องแล้วก็มีกล่อง ก็วาง bubble ด้านบนจบ คือโคตรแข็งแกร่ง ทำไมเขาวัดมาพอดีขนาดนี้วะเนี่ย วัดมาพอดีขนาดนี้แสดงว่า ถ้าเป็นแบบว่าของมือหนึ่งมา มันก็จะมาแบบนี้เลยแต่ว่าจะมีซองสีดำๆ หุ้มมาอีกทีหนึ่ง ถ้าเดาไม่ผิดนะ เป็นซองดำๆครอบมาอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็จะห่อฝาหลังไปด้วย เหยียบเหยียบ เหยียบหน่อย พื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากต้องขยับหน่อย เหมือนหน้าหนาวจะเข้ามาแล้วเลย มันสัมผัสได้ถึงกลิ่นไอของ ไอเนี่ย ชื่ออะไรวะ Game of Thrones กลิ่นไอของ Game of Thrones Frozen Throne กลิ่นของ ไอเย็นของ Ragnarok Box รู้จักไหม รู้จัก Ragnarok Box ไหม ไวกิ้งอ่ะ นี่สวยงาม ดูดีเห็นไหม หาอะไรวางลงไปเพิ่มสิ อันนี้ไว้นี่ก่อน นี่ละกัน มันปิดได้ป่ะเหอะ ปิดได้พอดีนะ โอ้มันโคตรพอดีทุกอย่างมันเป๊ะมากเลยนะ หืม โคตรเป๊ะอะบอกเลย อ่ะนี่คือ แค่กล่องนี้ยังแข็งแรงแล้วเลยแล้วเดี๋ยวลงไปในกล่องนั้นอีกอะ LGA 1151เห็นไหมครับเขาเขียนไว้ อย่าไปใส่ผิดนะใส่ CPU ผิดใส่ ขางับผิดเบี้ยวมาเลี้ยวเลยนะ มีคลิปตัวอย่างแล้วนะ บอร์ดขาล้มนี่หนักสุดนะ บอร์ดไหม้ขาล้ม Power Supply ต้องใช้ 80 พัทนะครับ ผมเขียนไว้หมดเลย ต้องใช้ 80 พัทเท่านั้น Power Supply เป็นหัวใจหลักของการจ่ายไฟเนี่ยเลือกให้ดีก่อนเลยอันดับแรกเลือก power ก่อน ไม่ต้องไปเล็ง การ์ดจอแรงๆก่อนหรือ อะไรก็แล้วแต่ เลือก power supply ก่อน เลือกเคสที่ระบายความร้อนให้ดีก่อน ซื้อมาก่อนก็ได้และอย่างอื่นนะค่อยไปจึกจักจึกจักหามาประกอบ ทำอย่างเงี้ยถูกหลักของผมนะไม่ใช่หลักของสากลนะหลักผมหลักของกิ้งคอป หลักการที่ผมคิดเอาเอง ถูกไหมล่ะ อ่ะ power ดี จ่ายไฟดี อุปกรณ์อื่นดีแน่นอน ปลั๊กสามตาดี มีสายดิน ระบบไฟดี พอมาระบบไฟดีมาเจอกับ power ที่ดี อุปกรณ์คุณก็ได้รับอาหารที่ดีอยู่แล้ว กระแสไฟฟ้าของคุณจะอร่อย แล้วก็ เป็นกระแสไฟฟ้าที่มีคุณภาพ อ่ะ และถ้าเคสคุณดี ระบบระบายความร้อนดี สิ่งที่อยู่ในบ้าน บ้านก็เคสคือบ้านน่ะ ก็เท่ากับบ้านคุณเย็นน่ะ ถ้าบ้านคุณเย็น คุณก็มีความสุข อายุก็ยืน อยู่สบาย มีพัดลมดูดออก นู่นนี่นั่น ถูกไหม ซิลิโคนดีๆ บนการ์ดจอและ CPU มันเป็นองค์ประกอบ ที่ ผมชอบมาก สำหรับผมมันเป็นเหตุผลที่สำคัญมาก ที่จะประกอบคอมเครื่องหนึ่ง หรือ คอมพิวเตอร์ไว้ใช้งาน อย่าง คุ้มค่า อย่างผมเงี้ยใช้คอมโคตรโหดอ่ะ ใช้ทุกอย่างอ่ะ ใช้หนักถูกไหม ผมก็ต้อง เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้คอมพิวเตอร์ นั่นแหละ เดี๋ยว ซิงก์ก็ต้องดี ซิงก์ก็ต้องแข็งแกร่ง ผมเจอ ปัญหาของผู้ใช้ทุกคนอื่นนะ เพื่อนเงี้ย เพื่อนเจอเพื่อนเงี้ย คอมดี i5 Gen 12 บ้าง เคสปิด ร้อน อยู่ใกล้ถนน อยู่มีอันนึงอยู่ใกล้ห้องครัว ไอ้ควันในห้องครัวแม่งเข้าไปในซิงค์อะ ซิงค์แม่งเป็นแบบก้อนดำๆ มีน้ำเปียกๆ <laughs> จะไปเหลือ ทุกอย่างมันเกี่ยวหมดนะ ความชื้น ความชื้นที่จะเข้าไปทำลาย เข้าไปอยู่ในซิงค์อะไร การตั้งคอมตั้งยังไง แมงมุมเข้าไปอย่างนี้ก็เกี่ยวนะ มดเข้าไปอ่ะ เจ๊ง เกี่ยวหมด ไม่ใช่ว่าคอมเป็นเหล็ก แล้วมันจะทนได้ทุกอย่างนะ ไม่ใช่นะ เหล็กก็มีหัวใจนะ หุ่นยนต์ยังมีหัวใจเลย ได้ดูไหม หนังเกาหลีอ่ะ อ่ะเราก็แพ็คไปเรื่อยๆบ่นไปแล้วก็แพ็คไปให้หนาๆ รอรับได้เลยครับ แล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้าอีกท่านนะครับ ที่มากดในเว็บ Gling-Corporation นะครับ กด Workstation ไว้นะครับ แต่ว่าขึ้นมารอชำระไม่จ่ายเงินนะครับ <laughs> ผมแค่นั้นผมยังดีใจเลย กด อยู่ดีๆมีออเดอร์ขึ้นมา ในเว็บ Gling-Corporation ชอบมากเลย เว็บตัวเองอ่ะ มันก็ต้องชอบเลยฮะ มันแบบ ผมอุตส่าห์ทำไว้อย่างสวยอ่ะ ทุกอนูอ่ะ ตั้งใจทำเว็บ Gling Corporation ใส่คลิปวิดีโอถ่ายภาพแต่ละภาพถ่าย โอ้โห ตั้งใจถ่ายฮะ พอมีคนมากดมันก็ดีใจไง ลองเข้าไปดูได้ครับ glingcorporation.com ผมทำแบบคลาสสิกนะ แบบเรียงตัวแบบคลาสสิกคลาสสิกอ่ะ ของที่เห็นบนเว็บก็คือมีของเลย มีสินค้า ไอ้ที่ไม่มีของจะไม่แสดง เพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาในเว็บผมอะ เจอของน้อยๆไม่ต้องตกใจครับ ของมันมีตรงเท่านั้นแหละ แต่วางๆนี่ แต่มันมีไง มันมีเลย โอ้ย พอดีแบบโคตรพอดีอ่ะ นี่ อ้าว ไม่รู้จะเสริมตรงไหนแล้วแม่งแน่นเต็มไปหมดเลย ไม่ใช่แน่นธรรมดา นี่แน่นมากอะเนี่ย แน่นจนจะปิดไม่ได้แล้วเนี่ย อ่ะ นี่ผมใครวะเนี่ย ผมสีทองทองเนี่ย ผมของช่องจีบีป่าวะ เอ้านี่ ดูครับ แข็งแกร่ง พร้อมส่งถึงมือ อะไรจะเข้าไปทำ อันตรายของสินค้าผมนี่ไม่ได้ง่ายๆหรอก ยากมาก จริง ถ้าไม่เจอมรสุมอ่ะ เผลอๆเจอมรสุมนะ กล่องข้างนอกอาจจะบุบ อาจจะเปียก อาจจะอะไร ข้างในยังไม่เป็นไรเลย ถึก ถึกถึกเลยเนี่ย นี่ แล้วก็มี Z690 ครับ ที่ลูกค้าถามกันมาหลายคน แต่พอบอกว่าเป็น DDR5 ปุ๊บ เขาก็ถามกันเลยว่ามี DDR4 ไหม งานเข้าเลยครับ เพราะ Z690 ผมรับ DDR5 แรง เฮ้ย ต้นไม้ เฮ้ย เฮ้ย ต้นไม้เอียง แสดงว่าคนยังเล่น DDR4 เยอะอยู่ เท่าที่ดูนะ คนยังเล่น DDR4 กันเยอะอยู่ DDR4 ก็แรงแล้ว DDR5 ยังถือว่าใหม่ จัดๆอยู่ ต้นไม้มันเอียงอะ อ้าวไม่เอียงแล้ว นี่ แข็งแกร่งมากทุบไม่เข้าอ่ะ ทุบด้านด้วย เสร็จแล้วครับ รอรับได้เลยนะ สนใจสินค้าชิ้นไหนจัดได้เลย มีผล test อยู่บน YouTube King Top ขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ สำหรับกล่องนี้ ขอบคุณที่รับชมผมแพ็กสินค้ามากครับ
กลับไปรักยังทันไหม
สวัสดีจ้ะ
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา